ผมจะยอมให้มีงานแต่งงานระหว่างยาใจกับนายคนนี้ไม่ได้ครับ
เดี๋ยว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  ใครเนี่ย
เออ
นิดเพื่อนหนูค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่อชาติ เพื่อนตอนสมัยมัธยมต้นเนี่ยคะ พ่อเป็นอัยการแล้วก็ย้ายออกกลางเทอมค่ะยาย
อ๋อ ที่หนูเล่าว่าชอบมาทำงานกลุ่มเดียวกับหนูเหรอ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มีจูไรอีกคนนึง
อ๋อ แต่ชอบมาชวนหลานฉันเที่ยวตั้งแต่เด็กเลยนะ ฉันไม่ให้ไปด้วยหรอก เนาะ
อย่าให้ไปครับอย่าให้ไปอันตรายครับคนนี้
ส่วนผมครับผมเป็นบริการแล้วก็เป็นศิษย์ในดวงใจของ เจ๊ยาใจครับ
ว่าแต่ มาทำอะไรกันเยอะแยะอะฮะ
อืม
จะมาบอกเธอว่าความจริงแล้วยายน้อยไม่ได้ป่วย
เรื่องนี้ความจริงแน่นอนครับเพราะว่าผมได้ยินเต็มสองหูจากเพื่อนคุณยายที่ศูนย์ครับ
ทุกอย่างเป็นแค่การแสดง น้าโดนหลอกแล้ว
ฮะ ตลก
อืม
คุยอะไรกันอะ
ยายน้อยไม่ได้ป่วยจริงใช่ไหม
ป่วย นี่น้อยเล่นละครไม่เป็นนะ
อุ้ย อาการแย่แล้วไปหาหมอดีกว่าครับไป
ช่วยด้วยช่วยพาฉันไปหาหมอที ไม่งั้นโอ้ยไม่งั้นฉันคงตายอยู่ที่นี่โอ้ยเป็นภาระโรงแรมก็เปล่า
ไปค่ะไปหาหมอเลย หมอจะได้ตรวจและจะได้รู้ว่ายายน้อยอ่ะป่วยจริงหรือเปล่า ถ้าไม่ได้ป่วย จะได้เลิกเป็นยายหลานกัน
เอา ไงพูดกันนะ
ยายน้อยไม่ได้ป่วยจริงใช่ไหมอ่ะ
ป่วย แต่ว่า ป่วยไม่มากป่วยนิดนึง แต่สำหรับคนแก่เนี่ยป่วยนิดนึงเนี่ยมันก็ไม่ดีไม่ใช่หรอเนาะ
ใช่ครับคนแก่เนี่ยป่วยนิดนึงก็ถือว่ามากแล้วนะครับไม่ดีครับ ใช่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 
มาทรงนี้ แปลว่าโกหกหนู ถ้าอย่างนั้น หนูขอยกเลิกงานแต่งทั้งหมดเลย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยว
ยาใจ
ขอยกเลิกด้วยครับ ยกเลิกไปให้หมดเลยครับ
อ๋อ
อ๋อค่ะ
ยกเลิกไม่ได้นะครับ
โอ้ยเป็นลมดีกว่า
คุณยายน้อยครับคุณยายครับคุณยายจะไม่เป็นลมครับคุณยายครับฟื้นขึ้นมาครับ